สภาวะความเป็นจริงของชาวบ้านในขณะนั้นนะครับ นั่นก็คือว่าชาวบ้านอยู่ในภาวะของความระส่ำระสายนะครับ ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาจัดการอะไรเองได้ เพราะฉะนั้น ในความช่วยเหลือต่างๆเนี่ยนะครับ พวกเราคิดว่าจำเป็นครับที่ พวกเราจะต้องเสนอตัวเป็นเจ้าภาพแล้วก็ลงไปจัดการให้ คือเราจะช่วยแบบ แบบ ลงลึกเลย ช่วยให้ชีวิตเขาอยู่ได้เป็นจริง หลังจากนี้หลังจากที่ไอ้ความช่วยเหลือเบื้องต้นมันผ่านพ้นไปแล้ว
ไม่หมายถึงว่าถามความต้องการของเขาก่อน
ถูกต้องนะแล้วก็เนี่ยแล้วเดี๋ยวก็เราก็มาหาไอ้ มาเจอกันอะนะว่าเออมันจะมาเจอกันตรงไหน คือของเราจะไปโซฟปัญหาเขาแล้วก็เข้าไปช่วยให้มันเป็นจริงเลย ซึ่งหลังจากที่พวกเราได้ส่งทีมข้อมูลลงไป รวบรวมรายละเอียด แล้วก็ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับชาวบ้านที่เป็นกลุ่มเป้าหมายได้พอสมควรแล้วนะครับพวกเราก็นำกลับกันขึ้นมาเพื่อที่จะมาพูดคุยที่กรุงเทพแล้วก็เลือกนะครับว่าเราจะลงไปช่วยเหลือใครในรายละเอียดอย่างไร
คือเขาเสียคนในครอบครัวไปห้าคน แล้วก็ บ้านซึ่งตั้งอยู่ที่หาดตะผ้าเนี่ยก็หมดไม่ไม่เหลืออะไรเลยทั้งคือยกไปหมดเลยเหลือแค่ตอบ้าน แล้วก็เรือเรือหากินของเขาซึ่งเป็นเรือที่ลงอวนมีลูกน้องสี่ห้าคนอะไรเงี้ยตอนนี้มันก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่ไม่มีแขนไม่มีขาขยับไปไหนไม่ได้อะ เพราะไม่รู้จะทำอะไรจะให้ขึ้นไปทำสวนทำนาทำอะไรเงี้ยก็ทำไม่เป็น
แล้วคิดว่าจะทำอะไรต่อไปอะคะหลังจากนี้
ยังไม่รู้รอ รอหลวงอย่างเดียวถ้าหลวงว่าบ้านได้
อือฮึ
แล้วก็เรือเขาก็จะสร้างให้
อือฮึ
ก็รอทำทะเลอย่างเดียว
อือฮึ
อย่างอื่นทำไม่เป็น
อืม
แล้วก็ สภาพจิตใจก็ ก็คืออยู่ในภาวะที่ย่ำแย่มาก แต่ว่าช่วงหลังสุดที่เราลงไปวันสักสิบวันหลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ย คือเขาก็ค่อยๆฟื้นฟูใจดีขึ้น เพราะว่าเขาเหลือลูกสาวคนหนึ่ง ซึ่งมีอายุแค่เจ็ดขวบเองอย่างเงี้ยคือลูกคนนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้เขา แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาต้องแบบลุกขึ้นมายืนให้ได้ เพราะเขายังมีลูกที่ต้องดูแล
ลูกสาวชื่ออะไรนะ
ลูกสาวชื่อมาริต้าค่ะ ในขณะเดียวกันตอนนี้ก็คือว่ามันเกิดภาวะว่างงานไง พอตกงานแล้วมันก็กลับมาหมกมุ่นอยู่กับความทุกข์อีก เออ ซึ่งตอนนี้ภาวะของคนในนั้นหลายๆคนไม่ใช่เฉพาะบางรักนะคะ จะเป็นอย่างนี้ก็คือว่า มันเกิดช่วงระหว่างระยะเวลาที่รออ่ะ มันทำให้แบบทุกข์อ่ะ
อยากได้บ้านแล้วก็ได้ อุปกรณ์การประมง
ไม่มีงานทำแล้วก็เครื่องมือก็ซูนหมดอ่ะ
คือตอนนี้เครื่องมือทำไมกินนี่สู้หมด
ซูนหมดเลยถูกบ้านจ้ะ
คืออยากจะให้เขาช่วยว่าให้เรือนะได้ซ่อมให้ไวที่สุดเขาก็ต้องออกหากินถึงเขาหวาดกลัวเขาก็ต้องออกหากินเพราะเขาอาชีพประมงอ่ะจะไปทำอะไรกินนะ
จากการที่ลงไปสอบถามข้อมูลจากชาวบ้านนะครับ ส่วนใหญ่นะครับร้อยทั้งร้อยก็คือเอ่อต้องการเครื่องมือทำมาหากิน คือต้องการที่จะกลับมามีวิถีชีวิตแบบเดิม เพราะว่าเวลาผ่านไป ไม่ว่า จะลืมความโศกเศร้าเสียใจได้หรือไม่จะยังหวาดกลัวทะเลอยู่หรือไม่ แต่ว่าสำหรับชาวบ้านที่ ส่วนใหญ่ทำอาชีพชาวประมงนะครับยังไงวันใดวันหนึ่งก็จะต้องกลับคืนสู่ทะเลนะครับ
ลำนี้เลยลำนี้
ไหนบังเรือบังอยู่ไหน
เนี่ยเนี่ยเรือบังสภาพใช้ไม่ได้เลยตุ้มเป๊ะเละ
เคสของบางรักเนี่ยก็คือเอ่อ เรื่องบ้านนี้ไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ไม่ต้องค่ะ
บ้านไม่ต้องแต่ว่าก็คืออุปกรณ์ทำมาหากินกับเรือ เอาเรือของบางรักจะเป็นเป็นยังไง
เขาเรียกเรือหัวโทงอ่ะพี่ยาวประมาณแปดวาค่ะแล้วก็
ราคาประมาณเท่าไหร่
ราคาประมาณแปดหมื่น เครื่องเนี่ยประมาณสามหมื่นห้าถึงสี่หมื่นบาท คือสมาเนี่ยก็มีปัญหาคล้ายๆบางรักก็คือเสียลูกเสียเมียไป ไปกับเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ แล้วก็ เอ่อเสียเครื่องมือทำมาหากิน ก็มีเรือ เรือหัวโทงลำหนึ่งนะคะ แล้วก็อวนดำลอบหมึกลอบกุ้ง เหลือเรือกับเครื่องซึ่งแกเอาออกไปทะเลแล้วก็ยังเหลืออยู่
อีกคนหนึ่งก็คือลุงดลครับ ลุงดลเป็นชายชราที่สูญเสียภรรยากับลูกชายคนหนึ่งไปกับเหตุการณ์คลื่นยักษ์สึนามินะครับ แต่ว่า ปัญหาของลุงดลก็คือว่า สองคนที่เสียชีวิตไปนั้น เป็นเสาหลักของครอบครัวครับ ลุงดลอยู่ในสภาพที่ป่วยเป็นโรคหอบหืดอย่างรุนแรงไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นะครับพอสูญเสียภรรยากับลูกชายคนโตไปนะครับ ที่เหลืออยู่ในครอบครัวนะครับก็คือลุงดล กับลูกกับหลานอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งสองคนที่เหลือก็เป็นผู้พิการทางสมองไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาของลุงดลนะครับก็มีทั้งเรื่องของสุขภาพร่างกายและปัญหาว่าใคร จะหาเลี้ยงดูต่อจากนี้ไปนะครับ
ปัญหานี่ก็ไม่ว่ามาอยู่เลี้ยงล้านนี่ก็ไม่รู้ที่เลี้ยงรถไม่รถเลย เบื่อผมไม่ไม่ทำอะไรไม่ได้เลยนี่อยู่บนบ้านต้องเจอกลาน ต้องมีคนมาหุ้งแกงให้กินนะ
ทีนี้เขามีลูกชายคนหนึ่งที่เป็นลูกชายคนโตซึ่งมีบ้านอยู่ข้างบน แต่ว่าลูกคนนี้ปกติต้องออกไปเร่ร่อนรับจ้างทำงานตามต่างจังหวัดก็คือภูเก็ตพังงาอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เขาจะไม่มีเวลาดูพ่อ ตอนนี้พอเขาต้องกลับมาดูพ่อเพราะว่าน้องชายตายหมด แล้วก็พ่อช่วยตัวเองไม่ได้เนี่ยเขาก็กลายเป็นคนไม่มีอาชีพนะคะ เพราะว่าก็ต้องเที่ยวหารับจ้างแถวนั้นน่ะ ซึ่งรายได้มันก็ไม่พอมาเลี้ยงไง เนื่องจากว่าตัวเองก็มีลูกสองมีเมียอีกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไปติดต่อโรงพยาบาลพาพาเนี่ยพาลุงดลเนี่ยไปตรวจเช็คแบบดีๆอ่ะ แล้วก็รักษาซึ่งไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะข้างในจะไปเจออะไรจะดีขึ้นได้หรือเปล่านะแต่อย่างน้อยที่สุดก็คือรู้แหละ
เป็นโรคถุงลมโป่งพองนะครับ ครับฮะก็คือโรคที่เกิดจากการสูบบุหรี่นั่นเองนะฮะถามว่าจะหายขาดไหมคงไม่หายขาดนะฮะแต่ว่าจะควบคุมให้อาการให้ดีได้ ถ้าหากว่ามารับยาอย่างสม่ำเสมอนะครับ
สิ่งที่เขาต้องการก็คือว่าลูกชายต้องการจะมีอาชีพก็คือซ่อมเครื่อง
คือต้องทำให้ลูกชายคนนี้
มีอาชีพที่อยู่ใกล้บ้าน
มีอาชีพแล้วก็อยู่ใกล้เขานะอืมก็คือถ้าจะไปลดภาระของคนนี้ได้เนี่ยมันก็จะ
อ่า
ทำให้เขาสามารถมาดูแลพ่อเขาได้เป็นจริงมากขึ้น
ดุลนี้พ่อแม่พ่อแม่ตายหมดทั้งคู่ค่ะตอนนี้อยู่กับยายซึ่ง ยายเนี่ยอายุห้าสิบปีแล้วมีลูกของตัวเองแปดคนคนหนึ่งอายุสิบหกเนี่ยเป็นโรคหัวใจ ลูกผู้หญิงนะคะแล้วก็ลูกผู้ชายก็คือยังช่วยตัวเองไม่ได้อายุแค่สิบสองขวบ ส่วนตาของเด็กเนี่ยสามีเขาเนี่ย เป็นไหล่หลุดนะคะคือพิการอ่ะยกอะไรหนักๆไม่ได้ทำงานหนักไม่ได้เพราะฉะนั้นยายก็จะเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นคนดูแลซึ่งอาชีพหลักของยายสมัยก่อนก็คือตกปลาทราย
ถ้าก็ได้ก็ เอาย่องให้ปนั้นนะย่องให้มันตกปูดำรังที่ใส่ที่เขาดักบัว
ใส่ดักปู
นั่น
ใส่ดักปูนี่เราทำเองหรือซื้อ
เขาซื้อ
ซื้อจากที่ไหนอะค่ะ
ก็มาแต่สุราษฎร์ทะเล
เราใจมาตอนนี้มามายังอยากจะออกทะเลไหม
มาว่าถ้ายังมีเครื่องมือไปไปนะไปไปเพื่อชีวิตลูกเพื่อชีวิตล้านนี้
อย่างไปนะ
ถ้าอย่างนั้นเราเราโฟกัสมาที่ห้าเคสนี้ก่อนนะถ้างั้นอ่ะ ซึ่งไอตอนที่ลงไปเนี่ยนะเดี๋ยวมันอาจจะดำเนินการได้เลยบางอันนะ เดี๋ยวเราลงไปแล้วเราใช้โทรศัพท์คุยกันมานะ อ่าเนี่ยเขาต้องการเอ่อ เขามีเรืออยู่เขาต้องการอวนเขาต้องการลอบเขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะไอ้นี่มันไปซื้อที่ระนองได้เลยสมมติอย่างเงี้ยนะไอ้นี่ราคาเท่านี้เท่านี้นะ เอาเลยได้ป่ะเอาเลยไม่ต้องชักช้าเลย